วันนี้วันนี้เราไปไหน
กำลังจะไปลาว วันนี้เราอยู่กันที่ สนามบินสุวรรณภูมิ
พี่นัทครับตอนนี้เรากำลังไปไหนครับ
Go to ลาว
ต้องไปไหนก่อนนะคะ
ขึ้นเครื่องไปอุบลก่อนค่ะ ไปอุบลเพื่อไปเจอครอบครัวพี่แจ็คก่อนนะคะ พี่แจ็คมีกี่คนคะลูก
มีลูก
ลูกที่แน่ๆติดตัวมีอยู่สอง
มีสองคน
ติดตัวเลยติดตัวเลยมีอยู่สอง
อ๋อติดตัวติดตัวมีสอง
ลูกสาวอ่ะมีอยู่สองคนเออแต่ที่แน่ๆวันนี้เราจะไปทำอะไรกันพี่แจ็ค
วันนี้เราไปกินของอร่อยที่อุบลก่อนนะครับแล้วก่อนที่เราจะข้ามไปที่ประเทศลาวกัน
เราจะไปลาวไปทำอะไรอาจารย์แจ๊ค
เที่ยวไปเทศไป
เย้ เย้
ตอนนั้นกระเป๋าพับ นั่นไง ไม่ทันขาดคำเลย ไม่ทันขาดคำ
ก่อนนั่งกับ อาม่า อ่า
มีไกด์แนะนำครับ
เป็นมิชลินไกด์ของที่นี่นะครับ
วันนี้เราแวะกันที่อุบลราชธานี
ร้านอินโดจีน
ดังที่สุดในอุบลเลยป่ะ
ใช่ใช่คนที่เป็นแขกบ้านแขกเมืองก็จะมาที่นี่กันถ้าเป็นอาหารเวียดนามนะ
เรามาถึงร้านอาหารอินโดจีนกันแล้วนะคะที่แรกค่ะที่เรามาถึงกับอุบลนะคะ
แนะนำอะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูเมนูแนะนำที่นี่กันนะคะ
ของผู้สูงวัยเนาะทานง่ายก็อันนี้
อ่า
รู้ป่าวทำไมกบร้อง เพราะท้องมันอืด รู้ป่าวทำไมท้องมันอืด เพราะข้าวไม่สุก รู้ป่าวทำไมข้าวไม่สุก
เพราะคนไม่ได้ไปหุง
เพราะฝนตก
เพราะคุณมันเปียกก่อนเด็ก
เพราะคุณมันเปียก ข้าว
กัน เอาไง เอาเอาเอาเก้าสิบสอง
เน้นนัว
สามสามสามสองสามหก อ้าว อ้าวป๋าเนี่ยสายแรปแล้วบอกก่อนโย่เออ
ถึงวัดแล้วครับ อ่านี่ก็วัดหนองป่าพง
วัดหนองป่า
อ่า อันนี้ก็เป็นวัดของ พระเกจิอาจารย์ดังที่จังหวัดอุบลนะครับก็คือ หลวงปู่ชานั่นเองนะครับ
วัดหลวงปู่ชา อุบลราชธานีดินแดนศักดิ์สิทธิ์ดูสิ
สวยมากเลยนะคะ
สวยมากเลยค่ะ
แล้วก็ก็จะเป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ชาเท่า เท่าตัวจริงเลย แบบสเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ใช่
กล้องนี้นะครับหนึ่งสอง เท่ระดับหนึ่งอะครับแดบโชว์แม่งเลย ครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ พระโพธิยานเนนอันนี้ก็
พระโพธิญาณเถร
อุ้ย
หรืออีกอย่างนึงเรียกว่าเถระ พระโพธิญาเถระ
แล้วมันเนนยังไงวะ
เห็นปะ นี่ผมแกล้งโง่เพื่อให้พี่เขาแบบชายนี้
ไม่ใช่มึงอ่านไม่ออก
อ่านด้วยหางตานิ้วเป็นนอนเนน ไปใหม่ได้ไหม
เอาทุกช็อตจริงๆน้องค่ะ
เราอยู่ที่ไหนอะคะพี่
เราอยู่ที่โรงแรม
โรงแรมชื่อว่า
โรงแรมชื่อว่า The Ritz The Ritz อ่าโอเค ฝรั่งเศส
เป็นภาษาฝรั่งเศส คือเอาเตียงนั้นแล้วใช่ไหม อันนี้เป็นที่พักของเราที่อุบล ห้องของเราจะเป็นเตียง twin แบบนี้ เขาก็จะมีเสื้อคลุมอาบน้ำอุ้ยน่ารักจังเสื้อคลุมอาบน้ำลายน่ารักเวอร์แล้วก็ เขาตกแต่งสวยดีนะ
สวย
มีระเบียงด้วย ก็ห้องน้ำ อุ้ย อันนี้คือเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะหน้าต่างเอามาทำกระจกอุ้ยน่ารักจัง นี่ก็มีทุกอย่างให้เหมือนโรงแรมปกติทั่วไปนะคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นอ๋อตู้เย็น ตู้เย็น มีขนมให้ด้วย ก็คือคนจะเข้าไปยังไงวะ
ไหน
ดู
ดูอะไร
ดูเปิดเธอเปิดดูตู้เย็น
ไอ้เอ้ยอ่ะวิธีกลับมาวิธีการใช้งานไม่ดูวิธีการใช้งานคือถ้าเปิดออกมาใช่ไหม
อ่ะ
เนี่ยเห็นไหมไม่ทันได้ใช้เลยเพราะฉะนั้นการเปิดที่ถูกต้องอ่ะก็ทำอย่างนี้
อย่างนี้เหรอ
แล้วคุณก็ทำอย่างนี้ก็หยิบของเห็นไหมมันเป็นแบบมันเป็น step
อ๋อ
การที่คุณได้ฉีกขาเนี่ยมันทำให้คุณได้แบบออกกำลังกายเย้ยทุเรศว่ะ
เยี่ยมมากอ่ะ
ไม่ไหวพลิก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 หมุนให้เขาหน่อยเนี่ยมันหมุนได้ปะ
ไม่มันหมุนไม่ได้มันติดเพราะว่าสายมันอยู่เนี้ยโอเคเข้าใจแล้วดีทุกอย่างติดอย่างเดียว
หมุนไม่ได้ ตู้เย็น แต่ถือว่าโอเคครับบรรยากาศดีมากเดี๋ยวไปดูกันแล้วโอ้ถือเป็นนักท่องเที่ยวจีนเลยสัส
หนัก
เอ้าขออนุญาตค่ะทำไมเปิด
สบายหน้าเหมือนอ้ำเลยอ๋อพวกพี่เขายังไม่มาเหรอครับเนี่ยผมรู้ผมรู้ว่ามา
ทำงานอยู่
นี่นะคะเป็นบรรยากาศร้านมาชมจันทร์มีโซนนู้นด้วยอะอะไรอะใจเย็นมากนี่เด็กๆกำลังถ่ายรูป
นี่ดูรูปมาดูรูปมาเห็นไหมรูปมาสวย
เออสวย
ผมถ่าย <laughs> ชมจันทร์
มาชมจันทร์อันนี้
ชมจันทร์
ชมจันทร์อันนี้
เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วกลับได้เลย
อันนี้นะแต่ว่าบนท้องฟ้า
ไม่มีอะไรเลย
นี่ค่ะอาหาร
โอเคโอเคค่ะคุณพ่อตักให้ค่ะ
เราไม่ไม่เอาช้อนนะครับลูก
นี่ไง
ร้อนๆนะยั่วนานยั่ว
เมนูอื่นอยู่
อ้าวเมนูอื่น
ก่อนอร่อยไหม
ร้านเต็มร้าน
ร้านเต็มร้านเลยเหรอเมนูอะไรคะ
พันมีพันให้พันมีพันให้หมื่นมีหมื่นให้ล้าน
อร่อยขนาดนั้นเชียวอันนี้อะไรคะซี่โครงหมู
ก่อนครับก่อนครับค่อยๆกินไม่มีใครแย่ง
หมูสเต๊ะ
ค่อยๆกินค่อยๆกิน
ใช่ไหม
ใช่
ไม่เกาเหลา
เป็นไงคะอาหารที่นี่
สิบเต็มร้าน
โอเคค่ะอร่อย